ยังไม่หายคิดถึงเลย น่ารักมากน่ารักมากขอบคุณค่ะ
น่ารักเนาะเหมือนได้มาเติมอิงหลอดแล้วก็พรุ่งนี้วันจันทร์แล้วพี่ฟ้าอยากให้พี่ฟ้าสวัสดีปีใหม่ให้หน่อยได้ไหมนิดนึง
ได้ค่ะก็สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ทุกๆคนเลยนะคะก็เป็นการเจอกันตั้งแต่ต้นปีเลยก็ว่าได้คิดถึงทุกคนมากๆค่ะแล้วก็อย่างที่บอกก็คือทราบมาว่าแบบทุกเขาเรียกว่าเหมาแบบเต็มโรงกันเลยก็แสดงถึงพลังความรักของอิงล็อตได้อย่างเต็มเปี่ยมสำหรับต้นปีนี้ขอให้ทุกคนดูหนังด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ
ใช่ ค่ะเสียงปรบมือให้พี่ฟ้าด้วยนะคะน่ารักมากๆฟังพี่ชาลอตนะคะฝากสวัสดีปีใหม่แฟนๆให้หน่อย
Happy New Year นะคะ ไม่เจอกันนานเลย
สวยขึ้นไหมคะสวยขึ้นไหม
ก็ปีใหม่นี้อนุโมทนาบุญให้กับทุกคนนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะทำบุญมาเผื่อทุกคนนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นงานแรกของปีเลย หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับ Zootopia นะคะ
เย้
แม้ว่าจะเขาเรียกว่าเลื่อนมาเป็นวันนี้ แต่ว่าดีใจที่เป็นวันนี้เพราะว่าเป็นวันครบรอบของอิงล็อตด้วย ดีใจที่มากันเต็มโรงเลย แล้วก็ใครที่มาจากต่างจังหวัดมีไหมคะ เห็นว่านั่งรถมา
มีไหมจ๊ะ
8-9 ชั่วโมง
โอ้
ขอบคุณมากเลยนะคะ รับรู้ถึงพลังรักของทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อทิชชู่กันนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับชาลอตด้วยได้ไหมคะ น่ารักมากค่ะทั้งสองคนดีกว่าวันนี้แต่งตัวเป็นพี่ฟ้าวันนี้มาในธีมของ
คือพยายามค่ะพยายามจะเป็นอยู่แต่ว่าก็พยายามปีใหม่แล้วอยากลองทำอะไรใหม่ๆดูตัวพี่ฟ้าเองก็ยังไม่เคยแบบใส่อะไรที่เป็นขาสั้นออกอีเวนต์หรือออกงานเลยก็
นี่
เย็นดีค่ะ เย็นดีแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบก็ลองทำอะไรที่มันดูสนุกสนุกดูอย่างเรื่อง Zootopia วันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าจะสร้างความ ตลกสีสันในชีวิตให้เราได้เหมือนกัน
แน่นอนเขาบอกว่าเบอร์โทรศัพท์มี10เบอร์วันนี้พี่ฟ้า11เบอร์ไปแล้วเพราะอะไรคะ น่ารักเกินเบอร์
เกินเบอร์เรื่องอะไร
เขามาช็อตสั้นๆมาเป็นยังไงบ้างทั้งสองคนแบบได้มาดูวันนี้ที่จะได้มาดู
ขอบคุณนะ โอเค
ZOOTOPIA2 รู้สึกตื่นเต้นไหมคะแบบเคยดูมาก่อนไหม แบบภาคหนึ่งอะไรเงี้ย
ภาคหนึ่งนานมากแล้วค่ะนานมากๆแล้ว
มาก
แล้วก็เห็นว่าภาคนี้มีตัวละครเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ใช่
พยายามหลบ spoil แล้วให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อจะมาดูกับทุกคนวันนี้ก็รอดูเหมือนกันค่ะ
ว่าจะสนุกไหมปกติเวลาที่แบบว่านักแสดงอ่ะเขามายืนอยู่ตรงกลางเวทีอ่ะเขาจะมีท่าที่จะชวนแฟนคลับของเขาว่าแบบไปดูหนังกันอะไรแบบนี้ อิงหลอด ต้นปี ทำไมทุกคนหัวเราะแล้วอ่ะอิงหลอดต้นปีเขามีท่าอะไรมาเสิร์ฟแฟนๆ
อีกแล้วเหรอคะ
ของพี่ฟ้าแล้วพี่นาก็คือแบบน่ารักน่ารักใช่ไหมวันนี้มาสองคนยังไงดีคะปรึกษากันก่อนไหมเดี๋ยวหนูนับหนึ่งสองสามให้
ค่ะ เดี๋ยวเราชูตัวนี้ละกัน
อ่าได้ได้
ใช่ ซึ่งเขามีขายข้างหน้าด้วยนะใครที่อยากได้ เขาบอกให้ถือออกมาด้วยไอพี่ฟ้าก็ไม่รู้เอาไปใส่น้ำก็เต็มที่ เลยต้องเอาทิชชู่รองไว้
แต่แบบบุคลิกของทั้งนิกแล้วก็จูดี้คือเข้ากับทั้งสองคนมากเนาะอันเนี้ยของพี่ฟ้าคือแบบดูซนๆแบบ
โอเค ค่ะ
ดูแบบว่า ดื้อๆนิดๆฝั่งนั้นก็จะดูแบบน่ารักน่ารักอ่อนโยนอ่อนโยน
เป๊ะเลย
เป๊ะเลย
เป็นตำรวจสาว
เอาล่ะเชื่อเหลือกันตอนนี้ทุกคนน่าจะเติมอิงหลอดกันแบบยิ้มแก้มปิดแล้วล่ะเดี๋ยวให้ทั้งสองคนชวนพี่ๆแฟนคลับไปดูหนังกันนะคะต้องไปนับหนึ่งสามให้นะทุกคนทำท่าไหนก็ได้นะคะพร้อมนะหนึ่งสองสาม
ไปดูหนังกั
เย้
น
ขอเสียงปรบมือกับอิงหลอดด้วยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ทั้งสองคนลงด้านขวาด้านนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีทีมงานรับลงไปนั่งบริเวณ ประจำที่นะคะพี่ๆแฟนคลับสามารถโบกไม้โบกมือได้ผ่านตรงไหนฝากส่งเสียงเป็นกำลังใจให้อิงหลอดด้วยนะคะเขาเดินผ่านตรงไหนเราส่งเขาไปให้ถึงที่นั่งเลยนะ โบกไม้โบกมือส่งเสียงเป็นกำลังใจให้เขาได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะหลังชมภาพยนตร์ZOOTOPIA2จบจะมีกิจกรรมเซอร์ไพรส์ต่างๆให้กับแฟนๆด้วยนะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ